อุ้ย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 
ปุ๊บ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  แล้วทำไมแล้วสีน้ำเงินไม่เป็นอ่ะ เป็นรถคันนี้อ่ะน้ำเงินเก่งน้อยกว่า เหรอ
เก่งกว่า
เก่งน้อยกว่า โอเค
เขาจะชนกันหรือเปล่าพี่พร้อมสีเขียวไปแล้วนะ สีเขียวไปแล้วนะ ของพี่พร้อมเก่งหรือเปล่า เอ๊ะสีฟ้าโชว์เลย โอ้โห ใครจะ
สีเขียวเห็นไหมสีเขียวที่หนึ่งเห็นเปล่า
เออสีเขียวจะแซงหรือเปล่า
เอาออกเลย
เลย เอาออกแล้วเลยอย่างนี้เหรอ ก็คือถามว่า
แล้วรถไฟไปหาปูปูแล้ว
เออ อ่ะข้ามไม่ได้นี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ข้ามได้ของพร้อมข้ามไม่ได้เดี๋ยวดูนะ
อ้า ว
ดูของปู่นะ
ของปูปูเก่งอ่ะ
เห็นเปล่า
ปูเลย
นี่ดูนะมันข้ามมือปู่ไปนะ
แล้วปูเลยเดี๋ยวนะ
เอา
<laughs>